สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้องคลิปนี้มากับบรรยากาศอยู่เขื่อนอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้เปลี่ยนมือกล้องใหม่แล้วเปลี่ยนมือยกใหม่ ตอนนี้เปลี่ยนมือยกใหม่ เพลวเพลว ไอเสื้อแรงไอเสื้อแรง ยังไดพ่อเอ้ย ยกยกเดี๋ยวนี้ยกเดี๋ยวนี้ ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งดูนี่ <laughs> เอา เอา สั่งเขาว่าสั่นแหมสั่งเฮ็ดแบบนั้นสั่งเฮ็ดแบบนี้เนาะ สั่งหมู่แหม เจ้าของลงมายกเอาเองดูบัดนี้ซั่นดอก เจ้าคือบ่ไปยกหม้องหันเจ้าคือบ่ไปยกหม้องนี้แหมสั่งแหม ยกขึ้นจั่งซั่นยกขึ้นจั่งซี้แหมสั่งหมู่แหม ไล่ลงไปยกเองตัวบัดนี้ <laughs> เห็นไดนั่นมันของไม้เห็นบ่นั่น เห็นบ่ว่ามันยกยาก <laughs> เห็นบ่ว่ามันยกยากอะนะ อือ เห็นพอแล้วยกบ่พุ่นพอแล้วมันมันพี่น้อง อีพอแล้วมันมัน ยกเอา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 แม่ หือ ว่าจังไดก็ป้าหยังหั่น ที่บ้านปลากับของ <laughs> เออแต่พอแล้วยกได้แล้วมันมันนั่นดิพี่น้องนะ พอแล้ว โอ้ยแม่สงกรานต์ยังอยู่เลิกๆพุ่นบ่สามารถที่สิลงไปหาได้ อยากลงไปใกล้ๆเด้ อยากให้พี่น้องเห็นใกล้ๆเด้กับบรรยากาศแต่ว่าบ่กล้าลงไปพี่น้อง มันอัน ย่านพาพี่น้องเขาตกน้ำ <laughs> แต่แต่ซุ่มเอานี่ล่ะซุ่มเอา ย่านพี่น้องเขาตกน้ำ ให้แต่อาจารย์ใต้ตกผู้เดียวโลด เอาเบิ่งดูอาจารย์ใต้เจ้า เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกจัก บาทเบิ่งดู แต่ว่าเจ้าของเก่ง <laughs> โอ้ปะทู เอาปะทู โอ้โหโหโห โอ้ย <laughs> จะใส่เราไม่ตาย <laughs> เอาปะทูปลาปลาอีปัง <laughs> ดึงมา <laughs> ฮ่าเด้อ เออเป็นของเราอยู่ตัวล่ะพี่น้อง สมเราสั่งหมูอยู่ดอกเอ้า <laughs> ถือว่าได้ปิ้งอยู่ติดเตี้ย <laughs> อืม เธอว่ามันตายธรรมดาตัวนี้ อืม ตัว <laughs> ได้ตั้งแต่แม่ลำเผาลงไกลๆนี่แม่ลงไปอีกลงไปอีกแม่มันเลิกเนาะ อ่า <laughs> บ่ได้นี่เด้พี่น้องอยู่เลิกเติบอยู่ เลิกเติบอยู่แต่ว่าแม่ลำเภาบ่สามารถลงไปใกล้ๆได้ ซูมเอา ซูมเอา เธอ เออแต่เธอได้หาตัวแล้วว่าซั่น น้าพอดปลากับของอ่ะ เริ่มมาแตะป่าสดทงพุ่นน่ะ <laughs> ได้ฮอดพี่สายัน ได้ฮอดพี่สายันเนาะตัวตัวหนึง ปื๊ดแม่สงกรานต์แม่ โอ้อุปาดปลาหยังนั่นบึ้มเบิ่งนึงหั่น ปลาอีหยังบึ้มเบิ่งนึงหั่นตุ๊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  โอ้ โอ้บ่ทันอาจารย์ตายบ่ทัน บ่ทันเบิ่งนึงนี่ ปลา เต้นออกเอามันทันก็หัน
ตัวนี้มันก็งัดงามขาอยู่นี่
ยกกับมันทันดู หาจังตะมูเนาะ
ขั้นสะดุ้งก็งัดงามขาอยู่
เอ้ย อาจจะขวางลงไปเฮ็ดแต่ความนั่นความนี่
บ่ได้ใส่กระจับพุ่นเด้อยก
เห็นบ่แม่แม่สงกรานต์แล้วใส่กระจับเด้อ มีฮอดกระจับเอว แม่สงกรานต์แล้วมันมีกระจับเอวพุ่นเด้อ เกือบรถตะเตียมบ่ปาดพุ่นน่ะพุ่นน่ะปุ้ยอยากให้พี่น้องไปใกล้ๆเด้เนาะป่าฟงพักๆอยู่ โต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  อืม โตโตโต เอาแล้วอาจารย์ใต้เอาอีกแล้วทันบ่บาดนี่มีบ่มีฟงบ่ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเข้ามาเห็นบรรยากาศนี่เนาะโอ้ยจะเป็นมวลซืน มวลซืนได้บ่ได้กับมันคักกะ ไม่บ่ได้กับมันนั่นแหม่พี่น้องแต่ยกไป ยกยกมาก็แห่งได้เองดอกพี่น้อง ยกไปยกมาก็แห่งได้เองเพราะว่า เอา ได้ยะคะได้อิหยังก็ได้ยะยามบ่ได้ยะค้านเพิ่นว่า <laughs> คาถา <laughs>
อย่างน้อยก็ได้กล้ามละ
ฮะ ห้องแห้งๆเด้อบ่ได้ยินนำเด้อ
อย่างน้อยๆก็ได้กล้ามละ
โอ้ยห้างน้อยๆก็ได้กล้ามละเอา ลองเบิ่งเดี๋ยวซื้อซื้อยาสุดกระจายเส้นให้กินน้ำ <laughs> คันบ่คำบ่พาแม่บ้านเด้นี่ บ้านนั่นตัว ปะโตห่อข้าวห่อน้ำมานำอย่างดี เอ้ยลงทุน เอาฮอดเตาฮอดหีบปิ้งมัน <laughs> เอากาว่ามานอนอยู่นี่จะคืนสองคืนเว้ยจังสิกลับ <laughs> คิดว่าดอกว่า เอา เป็นไดพ่อ มาเต้นให้ดีใจอยู่เที่ยนึงเตี่ย มาเต้นให้ดีใจอยู่เที่ยนึง <laughs> คุณทั้งอีพ่อเรา เรายก เราพ่อได้อยู่บาทต่อตัวสองตัวบาทถือหลายก็มีพี่น้อง แล้วแต่บาท มาเป็นกลุ่มคือว่าล่ะมาเป็นกลุ่ม มาเป็นกลุ่มกันมาก็ได้ บาทถือบาทบ่ ยกโดนๆก็ค่อยได้ไปเอง เลี้ยวไปทั้งปุ่นละเต็มซากลากจนจนอยู่ดีพี่น้อง จนจนอยู่ผู้ใดก็ได้ม่วนซื่นโฮเซลเอื้นใส่กันบัด บาดผู้ใดถือเสียงเคซอยกันแหมม่วนคัก ม่วนคักพุ่นเอื้นใส่กันโจดเจดโจดเจดอยู่ พุ่นพอเวียดเราก็ตักเอาตักเอาพุ่นถือสู้บาทแหม เสียสีส้มๆอยู่ไกลๆพุ่นนะถือสู้บาท อืม ช่วยดูจานตาย <laughs> ยก ยกยกยก <laughs> ถือกตัวปลากระป๋องตัวเก่าละหลาย บ่มีหลายตัวบ่เนาะ ยกพอยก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  เนี่ย <laughs> ยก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  นี่เอาเฮ็ดตันเก่า เฮ็ดแตะปลากระป๋องตัวเก่า อืม เอาอู้ หลีกเด้อจานตายหลีกเด้อหลีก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  หลีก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  หลีกเรือ หลีกเด้อคุมนั่นเรือไปแล้ว เอาหนึ่งสองสามยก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  เรือแล่นไก่มาป่าเสด็จมาหาแล้วพะนะนี่ <laughs> ฟองออก <laughs> ยกมาทันป่า <laughs> ยกมาทันป่าป่าโดดดงมาหนึ่ง <laughs> เอาไหมเอาไหม ชึด ชึด <laughs> ฮะฮะ ได้บัดนี้ <laughs> นี่ เอา <laughs> ได้ ได้แก่นาลา <laughs> นี่กับหัววิทหางนี่ <laughs> ให้มันได้สมของเลยเด้อนั่น <laughs> ไปเที่ยวเบิ่งแต่ของเจ้าของ <laughs> อืม <laughs> เป็นไดเป็นไดเป็นได <laughs> เอ้า หวกไปทางแม่สงกรานต์พู้ย โอ้ยอยากให้พี่น้องเราเข้าไปเห็นใกล้ๆนี่เนาะพุ่นน่ะ ผาเราถูกนะ พี่น้อง เราลงเขาเจ้ามีห่างเขาเจ้าลงไปเลิกๆแล้วสะดุ้งก็ใหญ่ <laughs> กองอาจารย์ใต้นี่ <laughs> อยู่ใกล้ๆจ้อๆนี่ล่ะยกว่าแวบๆนี่ <laughs> แต่ปานแต่ปานนั้นกำลังตังลังตังลังตังอยู่ <laughs> หือ งอกไปทางอีพ่อเราพุ่นปุ้ย เขาเจ้าสะดุ้งใหญ่เนาะ เจ้าถือกสุบาทไหมพี่น้องเต้นผากๆอยู่ เต้นผากๆอยู่ ถือกสุบาทนะ สุบาทถือกสุบาท อืม อันตัวน้อยเนี่ยตั้งแต่เพิ่นแบบ วางลงไว้ มันตัวน้อยมัน มันหลวดตัวน้อยมันหลวดแต่ว่าเต้นอยู่ผากผากอยู่ มันหลวดนี่ <laughs> เป็นไงวะ <laughs> ฟ้าวหลายแล้วนี่ <laughs> โอ้ย <laughs>
แต่นี่โต
เอา เอาอีกจักบาทด้วยจานใต้
มันต้องไปยังมาต่ำคัน
ปะทูขาตำขาสะดุ้งจนว่าเซลเตี่ย <laughs> เอ้าคลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งอาจารย์ตายแล้วลงมือเองยกสะดุ้งเองพี่น้อง พอได้ปิ้งอยู่ของเราอยู่ดอก คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีค่ะ